บริษัททรัพย์คณา พร็อพเพอร์ตี้ จำกัด ฉลองวาระครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปี แห่งการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ที่ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าและชุมชน พร้อมจัดงานเฉลิมฉลองและพิธีเปิดโครงการใหม่ Centric Green Living Project ในทำเลทองศักยภาพใจกลางเมืองนครปฐม
โครงการเซนทริกอันนี้เนื้อที่ประมาณ ยี่สิบสาม ไร่กว่าค่ะ เนื่องจากอยู่ใกล้ถนนเพชรเกษมที่เป็นโซนเมืองขยายใหม่นะคะ แล้วก็พื้นที่ อันนี้ค่อนข้างที่จะหนาแน่นนะคะ เราพัฒนาเป็นโฮมออฟฟิศและก็ทาวน์โฮม สอง ชั้นและ สาม ชั้นค่ะ มีทั้งหมดจำนวน สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ยูนิต แล้วเราก็สามารถที่จะให้มากกว่านะคะ ในส่วนของลูกค้าของเรา เราอยู่ตรงนี้เราสามารถที่แบบ มีกลุ่มราคาประมาณไหนที่ลูกค้าค่ะ มีกำลังที่จะไปต่อแล้วก็ทำธุรกิจได้แล้วเราก็พออยู่ได้ ตัวนี้ สามารถที่จะตอบโจทย์ให้กับลูกค้า แล้วนอกจากนั้นพันธมิตรเราด้วยที่เราทำมาระยะเวลาที่ค่อนข้างผูกพันยาวนานเนี่ยค่ะ ค่อนข้างที่จะให้เครดิตดีกับ ลูกค้าที่มาซื้อโครงการเราค่ะ ธนาคารยินดีที่จะให้คำแนะนำค่ะ
คอนเซปต์ของโครงการเซนทริกมีต้นแบบมาจากหยดน้ำ ทำให้เกิดแรงกระเพื่อมต่างๆ โครงการนี้จะเป็นแหล่งอาศัยที่ยั่งยืน จึงเริ่มที่จะเพิ่มพื้นที่สีเขียวโดยเริ่มจากน้ำเสริมไปเป็นดิน แล้วเสริมไปเป็นต้นไม้